สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้แม่สายพามากินต้มไก่จ้าใส่เห็ดฟาง กินกับน้องโมบาย โมบายนั่งกินอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆ
ไก่
แต่หนูอยากขอเข้ากล้องด้วยค่ะแม่ได้ ใช้พริกผงเนาะ กับแม่กินข้าวนำจ้ะนี่ข้าวเจ้าของแม่เนาะตอนแรกเอามาตั้งไว้ในนี้แล้วมันดูเป็นคือให้ศาลพระภูมิ <laughs> กินข้าวน้อย ซดน้ำก่อน แซ่บ
แซ่บ
แซ่บสะใจ
แซ่บอีหลี
เปรี้ยวจักหน่อย เผ็ดจักหน่อย แซ่บๆนำกันจ้า
ตัวของอร่อย ตัวของอร่อย
นี่ของอร่อย เห็ดฟาง
ขอกินน้ำมันหน่อยได้ไหม
ไม่ค่ะเผ็ดนิดหน่อยนะคะลูกเพราะแม่ใส่พริก
ตักน้ำตักข้าวเนี่ยพ่อกินน้ำ
ถ้าแม่ให้เผ็ดต้องมาให้พ่อตักให้ อยู่ในครัวค่ะ
น้ำรอก่อนนะ
มาจ้าต้มไก่ ก็ฮ้อนขอเผาๆพริกผง เห็ดฟาง
น่าอร่อย
ลองดูเลย แซ่บจ้ะ ช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าแม่จะไม่ค่อยใช้มือ <laughs> เพราะกับข้าวก็จะเป็นกับข้าวบ้านๆเนาะไม่ใช่ตำส้มตำซัว ปกติอีใช้มือโซยจ้ะ
แต่ไม่เคย
อร่อยอ่ะ ยังไงแม่สายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา คอมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะแล้วดูคลิปจนจบนะคะยังไงแม่สายจะกลับไปตอบคอมเมนต์ให้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ